สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับอีสานพาแซ่บ มื้อนี้ก็สิพามากินข้าวค่ะ อันนี้น้ำพริกปลาแห้งสูตรต้มยำ แล้วก็ข้าวสวยค่ะพี่น้อง แคบหมู ไข่ต้ม ผัก มาพี่น้องค่ะ สูตรต้มยำค่ะ ปลาแห้ง กินข้าวสวยค่ะมื้อนี้พี่น้อง ผักก็สิมีลูกเนียงดอง ลูกเนียงพี่น้อง ลูกเนียง ถั่วพู หน่อไม้ ผัก มะเขือ โอ้ย หลายอย่างค่ะพี่น้อง ขออนุญาตซ่วยมือเด้อพี่น้องเด้อ สูตรต้มยำค่ะพี่น้อง รสชาติออกเป็นต้มยำ ต้มยำเลยค่ะ กินกับข้าวฮ้อนๆ พี่น้องคะ เข้ากันคัก เข้ากันคักพี่น้อง ต้มยำแห้งพี่น้องค่ะ อยู่ในถ้วยนี้เลยค่ะพี่น้อง ต้มยำแห้ง ใส่พริกทอดพร้อมค่ะ พริกทอด มะกรูดทอด ใส่มะกรูดทอด แล้วก็ต่อไปว่าสิเฮ็ดอันนั้น หนังหมู ต้มยำหนังหมู แบบแห้งพี่น้อง น้ำพริกต้มยำหนังหมูว่าซั่นพี่น้อง แซ่บมากพี่น้องเอ้ย